เป็นนิทรรศการค่ะโชว์เชื่อมแชร์ของดีเมืองทุ่งยั้งค่ะคือคณะมนุษย์ของเราอะค่ะได้ดำเนินกิจกรรมมาก็ตั้งแต่เปิดกิจกรรมในวันที่
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
25 ธันวาคมวันนี้ก็เหมือนกับมาให้ชุมชนได้รู้อะค่ะว่าเราได้ทำอะไรไปถึงไหนกันแล้ว แล้วก็สรุปในภาพรวมว่าเรามีในเรื่องของผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ ที่เรามองว่าจะพัฒนาให้มันเป็นเหมือนของดีเมืองทุ่งยั้งได้ค่ะ เป็นการเผยแพร่วันนี้ก็จะเชิญชุมชนมาร่วมรับฟังด้วยค่ะ
ครับ
นะคะ
วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ของดีเมืองทุ่งยั้งเนาะ
ก็จะมี
มีกระเป๋า
ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ มีอยู่แล้วใช่ไหมคะทุ่งยั้งเรามีของดีอย่างนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราก็มาถามว่าอยากให้เราช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้าง นะคะ เพราะว่าเราก็มองตรงเนี้ยอย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนของที่ระลึกเป็นพวงกุญแจเป็นกระเป๋า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ ข้าวเกรียบ พอดีคำนะคะ เราก็จะมีแพ็กเกจก็คือบรรจุภัณฑ์ นะคะที่พยายามจะสื่อให้เห็นถึงทุ่งยั้ง นะคะแล้วก็มองในเรื่องของความประหยัดด้วยนะคะ